การทำประกันคีย์แมน เพื่อนำค่าเบี้ยประกันคีย์แมนเนี่ยนะ ไปหักเป็นรายจ่าย ในการคำนวณกำไรสุทธินะครับ มีคำถามว่า สมมุติกิจการทำประกันคีย์แมนเนี่ย10 ล้านบาท แล้วจะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายได้เต็ม 10 ล้านบาทเลยใช่ไหม แล้วจะทำเบี้ยสูงสุดได้เท่าไหร่ มี limit หรือไม่ อันนี้เป็นคำถามที่ ส่วนใหญ่ก็จะถามกันมาตลอดนะครับ หรือว่าตัวแทนหลายคนนะครับที่ ทำเรื่องของคีย์แมนเนี่ยก็จะ บางทีก็อาจจะไม่มีหลักเกณฑ์อะไรคือที่ตายตัวนะครับในเรื่องนี้ นะเดี๋ยวอย่างนี้นะครับคือจริงๆแล้วถามว่าถูกต้องไหมนะ ที่ว่าประกันคีย์แมนนำมาเป็นค่าใช้จ่ายได้เต็มจำนวน นะจริงๆแล้วก็สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายได้เต็มจำนวนนะครับคือ1เท่า แต่จะทำได้เท่าไหร่นั้นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะ ส่วน10ล้านบาทเนี่ยใช่เบี้ยประกันที่เหมาะสมหรือไม่ นะ10ล้านบาทเหมาะสมหรือเบี้ยที่สูงสุดเนี่ย ทำได้ นะหรือไม่นั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสรรพากรไม่ได้ระบุเป็นจำนวนที่แน่ชัดนะครับว่าเท่าไหร่ เบี้ยประกันที่เหมาะสมของสรรพากรคือ ไม่มากจนเกินไปจนดูเหมือนเป็นการตั้งใจหลบภาษีหรือจงใจปรับแต่งงบให้เสียภาษีน้อยลงนะครับนะจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้ระบุนะ ซึ่งก็ไม่ได้กำหนดจุดที่บอกว่ามากเกินไปว่าอยู่ตรงไหน อยู่ที่ดุลพินิจของกรมสรรพากรนะครับระบุเป็นตัวเลขไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่ได้ระบุเป็นตัวเลข ส่วนตัวเลขที่เคยทำเบี้ยประกันคีย์แมนที่เหมาะสมเนี่ยก็คือ ระหว่าง 5% นะครับอันนี้ที่เคยทำนะหรือว่าที่ปฏิบัติกันมา ก็คือ 5% ของรายได้ รวมนะครับ 5% ของรายได้รวมหรือ 20% ของกำไรก่อนหักภาษีของกิจการนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่น้อยกว่านั้นนะครับ สรรพากรไม่ได้เป็นผู้กำหนดไม่มีข้อหารืออ้างอิงนะครับเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นแนวทางในการปฏิบัติที่บริษัทประกันทำตามกันมา ซึ่งทำแล้วก็ไม่เป็นประเด็นนะครับ นะก็ไม่ได้เป็นประเด็นสรรพากร ก็คือถือว่า ก็ไม่ถูกตรวจสอบนะครับ นะ คำถามคือ 5% ของรายได้รวมเนี่ยหรือ 20% ของกำไรก่อนภาษีเนี่ยเป็นเบี้ยที่เหมาะสมแล้วจริงหรือ เพราะจะมีผลถ้า ใช้ไม่ถูกต้องก็คือถ้าทำมากเกินไปสรรพากรอาจจะไม่ยอมให้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด อาจจะถูกบวกกลับและประเมินภาษีย้อนหลังได้ เสียหายต่อลูกค้าและความน่าเชื่อถือของคนขายคือผู้แนะนำหรือว่าตัวแทนหรือที่ปรึกษานั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าทำน้อยเกินไปเสียโอกาสกับลูกค้าและตัวแทนในด้านประโยชน์ต่างๆนะครับ อันนี้โดยส่วนใหญ่ก็ที่ปฏิบัติกันมาก็คือ ทำยังไงนะเขาเรียกว่าอย่าให้ดูเหมือนว่าเป็นการหลบ ภาษีหรือตกแต่งนะ บัญชีพวกนี้เพื่อหลบเลี่ยงภาษีนะครับ นะเอาความเหมาะสมคำว่าเหมาะสมคือไม่น่าเกลียดจนเกินไปว่างั้นเถอะครับ นะอันนี้ก็เป็น หลักเกณฑ์ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเรื่องของประกันคีย์แมนนะครับ